สวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับสายไฮโซแปอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสคริปต์อ่า Westbound นะครับ โอเคไปดูเลยนะครับ อ่าให้เรากด run ไปก่อนนะครับปึ๊บ โอเค ขึ้นปะ ขึ้นแล้วนะครับโอเคมาดูกันเลย อ่าฟังก์ชันแรกที่ผมจะมารีวิวก็คือ God Mode นะครับ อ่าสคริปต์ God Mode นี่คือเราต้องอยู่ใกล้ๆอ่า ตัวพ่อค้านะครับ หรือตัวอะไรก็ได้ครับที่ซื้อของ เช่นอะไรนะ ตัวพวกอ่าเปลี่ยนฝั่งเป็นคาวบอยอย่างเงี้ยครับ เราก็อยู่ก็ได้ครับ อยู่แล้วให้เรากดอย่างงี้ครับ เห็นเปล่ามันจะขึ้นแบบโล่มาให้อย่างเงี้ย อ่าแต่มีข้อเสียครับคือเราขยับไม่ได้ ถ้าจะขยับได้คือเราต้องปิดครับ ถ้าเราอยากให้ใช้งานแบบให้ได้เรื่อยๆเราก็กดปิดปิดเปิดใหม่เรื่อยๆครับทุกคน นะดูดู อ่าอันนี้เราเปิดนะครับปุ๊บมันเป็นไรนะ หรือไม่ก็ให้เพื่อนให้เราขี่ม้าแล้วเพื่อนขับม้ามาใกล้พ่อค้า เรากดก็ได้ครับ เนี่ยมันก็อมตะเลย มาเรามาดูอ่าฟังก์ชัน Auto Lock Auto Lock นะครับใช่เปล่า ไม่ใช่อะมันเป็นปลดเชือก auto นะครับมาดูกันเลย นี่นะครับมาแล้วปึ๊บๆ เดินแล้ว โอเคเห็นเปล่าทุกคนมันจะปลด auto เลย โอเค อ่าคลิปนี้ก็มีคร่าวๆประมาณนี้ครับเออยังไม่จบ อ่าอันนี้ก็คืออ่าทวินนะครับ ทวินนะครับ คือแบบยังไงอะคือถ้าคุณแบบจับคนได้แล้วคุณก็อ่าเอามาส่ง อ่าให้นายอำเภอครับแล้วมันจะจับยัดคุกให้ auto เลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากอ่าพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย